สวัสดีครับ 121 วัน เรามาดูกันว่าเราจะได้ไข่กี่ฟองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังจากที่เอาไก่อีกคอกหนึ่งมารวมอีกคอกหนึ่งไว้ชั่วคราว มาดูกันว่าจะได้กี่ฟอง น้องกำลังปรับตัวเข้ากันอยู่ ไม่รู้จะเข้ากันได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ กำลังสร้างเล้าใหม่อยู่ รอไปก่อนนะจ๊ะ 2 4 6 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 61 ฟองแล้ว 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 โอเคครับผม ได้ 90 ฟอง ไว้ตอนเย็นมาเก็บไข่เพิ่ม ต่อจาก 90 นะครับ 91 92 เอ้ย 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 ขอหน่อย 93 94 โอเคครับผม ได้ 94 ฟองเช้านี้ มาดู ไว้เจอกันตอนเย็นครับผม อาจจะได้เพิ่มอีก ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเย็นครับผม มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟอง เมื่อตอนเที่ยงนะ เมื่อตอนเที่ยงได้ไป 94 ฟอง 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 105 ฟองครับผม โอเคครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ